มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้า แซ่บๆ ค่ะ ก็มีทั้งไก่ด้วยจ้ะ มีไก่ด้วย ไก่ กินหมดบ่บุ๊พี่น้องจ้ะ หมดแนวเลยจ้ะ มากินไอ้บักหุ่งโซ่ด้วยจ้ะ แซ่บๆ เด้อค่ะ อร่อยจริงนะคะ อร่อยมาก มาค่ะพี่น้องค่ะ เลิกงานมา ก็จัดสิคะ ซื้อกล้องมาค่ะ ซื้อขากล้องมากะตั้งบ่เป็นหรอกจ้ะ ยังบ่ทันได้เบิ่ง ตอนตำก็บ่อวดหรอกค่ะ มาอวดเอาตอนกินเด้อพี่น้องจ้ะ จานเบ้อเร่อ <laughs> ใส่มะกอกเลยนะจ๊ะ กุ้งซื้อมาสองสามมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บ่กินก็บ่ได้ ย้านของมันเสีย ไก่ก็เห็นแต่หมู่บ้าน บ่กินก็บ่ได้ ย้านของมันเสีย <laughs> นี่แหละค่ะ มาเด้อ มะนาวนะคะ ให้เบิ่งซื่อๆ ดอกค่ะ แซ่บ นี่แหละค่ะ พื้นเพบ้านเฮาได้จ้ะพี่น้องค่ะ ถ้าอยู่ได้กินแบบนี้เด้อพี่น้อง อยู่ไสก็ซ่างในโลกนี้ค่ะ อยู่ได้ค่ะ คนไทยเฮาเด้อจ้ะ ขอให้ได้กินตำบักหุ่ง ขอให้ได้กินของที่เฮาเป็นไทยๆ เฮาเด้อค่ะ อยู่ได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ ขอให้ได้กินแบบนี้นะคะ เผ็ด บางคนนี่ก็น่าลิโตนค่ะ ได้ผัวฝรั่ง เพิ่นบ่ให้กินอาหารไทยค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นว่ามันเหม็น แต่ว่าถ้าผัวฝรั่งแบบนั้นนะคะ พอแม่หญิงไทยอยู่ได้ปุ๊บเขาก็ถิ่มค่ะ พี่น้องค่ะ เขาบ่อยู่นำหรอกค่ะ เขาจะอยู่เฮ็ดหยังให้ทุกข์พี่น้องค่ะ แนวอยากกินก็บ่ได้กิน เขาก็อยู่เพราะเขาอยู่ได้นะคะ พี่น้องค่ะ คันจะห้ามเขา นี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ แซ่บ สังเกตเบิ่งได้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ แม่หญิงไทยที่ว่ามาได้ผัวฝรั่งแล้วบ่ได้กินอาหารไทยเด้อค่ะ ผัวบ่ให้กิน บ่มีความสุขหรอกค่ะพี่น้อง สิไปกินแต่เฮือนหมู่หลายมันก็บ่คือเนาะ พอเขาอยู่ได้ปุ๊บ เขาจะเอาไว้ทำพ่อใช่ไหมคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ กุ้งกะ ถ้าฮู้จักซื้อกะแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เขาลด แพ็คละ 30 เขาต้มแล้ว มาจากกรีนแลนด์ค่ะ อร่อย มาแนะนำ ขอสมาร์ทด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าถ้าเฮากินแล้ว ก็อาจจะมุมม้ามจักหน่อยแล้วก็มันเผ็ด คิดซะว่านี่คือรสชาตินะคะ พี่น้องค่ะ ตำส้มใส่กระเทียมแซ่บ ใส่กะปิ มักกะปิหลายกว่าปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าพอปลาร้ากินไปแล้วถึงจะต้ม คล้ายๆมันแพ้จ้ะ เลือดน้ำดาวออกค่ะ ก็เลยมากินกะปิแทน เป็นมาแต่ใดแต่ใดแล้วค่ะ แต่ก็อดกินบ่ได้ดอกค่ะ ลางเทื่อก็กินอยู่ แต่ก็หันมาเป็นไอ้กะปิแทน ครับ อีสาน 100% นะคะ โอ้ย ขอขมาด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ซ่อนไก่นะคะ นี่ค่ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย เอาสเต็กก็มาแลกก็ไม่ยอมนะคะ มีความสุขค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเฮาได้อยู่ได้กิน คือจั่งบ้านเฮาเนาะ มีความสุข ถ้าบ่ได้อยู่ได้กินคือบ้านเฮานี่ตายค่ะ ข้อยอยู่นำบ่ได้ดอกเด้อค่ะ ข้อยเขียวเมียบ้านน่ะค่ะพี่น้องค่ะ จิจนจิรวยข้อยก็ขอให้ได้อยู่ได้กินก่อนน่ะ รวยแล้วข้อยบ่ได้กินจั่งซี้ข้อยก็ตายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บเวอร์ กินอ้างพี่น้องนะคะ เพราะว่าจะได้แซ่บนำกัน แต่ใส่พริกแห้งนะแซ่บๆ พี่น้อง มาน้ำลายแตกนำกัน แซ่บค่ะ มาโชคดีพี่น้อง อ๋อ เผ็ด ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย เอาเผ็ดก็บ่แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง ที่จริงมันกินบ่หมดดอกเด้อกุ้งพี่น้องจ้า เพราะว่ามันหลายโพด ทั้งไก่ทั้งกุ้ง ไก่ขาเดียวก็เหงาแล้วพี่น้องจ๋า ไก่ขาเดียวก็เวิร์กแล้ว ร่วง แถมมีกุ้งอีก อร่อยค่ะ เลิกมันมาพี่น้องจ๋า กินอ้างพี่อ้างน้อง อย่าถามหาผักแล้วค่ะ บ่มีผักบ่มีข้าว เผ็ดมาก ไฟอาจจะอันนั้นแหน่เด้อพี่น้องจ๋า เห็นปะ ไฟมันบ่ชัดเท่าใด เผ็ด ขออนุญาตกินมือ คอมเมนต์มาเด้อผู้ใด พี่น้องจ๋า จะว่าข้อยกินซุมูซุมามกะ คอมเมนต์มาเด้อจ้ะ จะเสียงดังย้อแย้ย้อแย้กะ นี่แหละค่ะ บ้านฉันกินแบบนี้ เผ็ดหลาย เผ็ดหลายพี่น้องจ๋า เผ็ดหลาย ชีวิตอยู่เมืองนอกเด้อพี่น้อง สิเว้าให้ฟัง อากาศก็หนาวหนาว อากาศก็หนาวหนาว เวลาหน้าร้อนกะไคแน่อยู่ดอก แต่ว่ามีอยู่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ละค่ะ มีแดด สาวพิจิตรบ่มีธุระปะปังหยัง บ่มีภาระอิหยัง มีความสุขไปมื้อมื้อหนึ่งค่ะ อยู่กับพ่อใหญ่สองคน บ่มีเครียด คร้านเครียดค่ะ เฒ่าแล้ว โอ้ย พี่น้องค่ะ ตำบักหุ่งหมดแล้ว เหลือแต่กุ้ง บักหุ่งก็หมดแล้ว เหลือแต่กุ้ง กินส่ำนี้แหละ เดี๋ยวหาบักหุ่งก่อน กินกุ้งกับไก่ <laughs> ที่จริงเนี่ย ก็ เผ็ด มาเดนมาร์กใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย จะบอกให้ฟัง เฮ็ดกับข้าวบ่เป็น ไปกินเฮือนหมู่ แต่เฮาก็ซื้อของมาให้เพิ่นเฮ็ดให้กิน เฮ็ดบ่เป็น เพิ่นตำส้มให้กิน แซ่บแซ่บ ไปชมเพิ่นว่าตำส้มแซ่บแซ่บ เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ ว่าเฮาย่องกิน ปะทิโท ของเฮาก็ซื้อไปพี่น้องจ๋า ซื้อไปหมด เฮาอยากกินหยังเฮาซื้อไปหมด ว่าเฮาย่องกินพี่น้องจ๋า ตั้งแต่มื้อนั้นมาข้อยบ่ไปหาไผอีกเลย แล้วก็กับข้าวก็ค่อยๆเฮ็ด ค่อยเฮ็ด ค่อยเฮ็ดเองจ้ะ ค่อยฝึกเอา ค่อยฝึก เบิ่งในสมัยก่อน สมัยก่อน โทรไปบ้าน โทรไปบ้านไปถามเพิ่น ถามพ่อถามแม่ ถามน้อง ถามพี่ถามน้อง ว่าสิเฮ็ดกับข้าวอันนี้ ใส่อีหยังแหน่ เฮ็ดจั่งใด เพิ่นก็บอกค่ะพี่น้อง อยากกินอันนี้เฮ็ดจั่งใด ถามเพิ่นค่ะ ถามน้อง ลูกพี่ลูกน้อง เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ถามเพิ่นว่าอยากกินแนวเนี่ย แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใด ใส่อีหยังแหน่ ผัดจั่งใดก่อน เพิ่นบอกค่ะพี่น้องค่ะ บอก ตะกี้แฮ่งใช้ไอ้นั่น ใช้โทรศัพท์ไอ้ซิมคอร์ดค่ะ ซิมการ์ด เฮ็ดทีแรกก็แซ่บแหน่บ่แซ่บแหน่ เฮ็ดไปเฮ็ดมาแซ่บเสยพี่น้อง ตะกี้อยากกินตำบักหุ่ง อยากกินหนมเส้น คนมักหนมเส้นจ้ะ หอบไปพี่น้องจ้ะ ไปร้านไทย ซื้อหอบไป ให้เพิ่นเฮ็ดให้กิน แต่ว่าก็บ่แม่นว่าเฮ็ดซื้อไปเฉพาะเฮาเด้อ มีหมู่ 10 คน ซื้อไปครบ 10 คน พอกินหมด แต่ว่าคำเว้าของเขาว่า ไอ้ย่องกินติพี่ ส่ำนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่นั้นมาข้อยบ่ไปหาไผอีกเลย <laughs> แล้วก็บ่ไปกินเฮือนคนอีกเลยจ้ะ แล้วก็บ่ไปเฮือนหมู่อีก ไปค่ะ แต่ว่าบ่ระมัดระวังการกิน แล้วก็ระมัดระวังการเว้าจ้ะ ก็บ่ไปดูอีก ไปเฉพาะที่ว่าก็บ่ไปดู ไปเป็นการเป็นงานค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเฮาสิไปย่องกินนี่ ถ้าคนสิย่องกินเขาบ่ซื้อไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะลืมคำเว้าก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าคำว่าไปย่องกินนี่หมายถึงเฮาบ่ได้ซื้อหยังไปเลยเด้อจ้ะ ถ้าคนซื้อไปหมดทุกอย่าง ซื้อไปแม้กระทั่งกินทุกคนค่ะ บ่แม่นเฉพาะกินแต่เฮา เขาบ่ได้ย่องกินแล้วจ้ะ จงภูมิใจด้วยนะคะ ว่าทำกับข้าวอร่อยจริง ถึงชมนะคะ ถ้าเขาไปย่องกินของเจ้านี่ เขาจะต้องไปทุกมื้อ แล้วเขาบ่ซื้อหยังไปเลย นี่แหละค่ะ เอิ้นว่าย่องกิน ตั้งแต่นั้นมากะ ฝึกเฮ็ดกับข้าวมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เอ้อ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์พี่น้อง ส่ำนี้แหละค่ะ นี่มันกินบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ย กุ้งมันหลาย <laughs> ค่ะ ก็ เรียบร้อยหอยสังข์นะคะ เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะ มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็ คลิปนี้ก็ต้องบอกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวพิจิตรหน่อยนะจ้าพี่น้องค่ะ ก็ส้มตำอร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวก่อน อันนี้น้ำไอ้ขาวๆนี่ก่อน มันเผ็ดแฮง ไอ้น้ำไอ้ขาวๆนี่กะ น้ำไวน์นี่ก็บ่ค่อยแซ่บว่ะ ว่ามันเผ็ดแฮงเด้อจ้ะ ก็ขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวพิจิตรหน่อยเด้อจ้า ก็อะไรก็ธรรมชาติธรรมดาแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า จักจะเอาหยังมาฝากล่ะค่ะ เพราะว่าสัพเพเหระ ไปเที่ยวก็เอาแนวไปเที่ยวมา กินก็เอาแนวกินมาฝาก ไปหาอิหยังก็เก็บผักเก็บหญ้าว่ากันไปตามเรื่องเนาะค่ะ อย่าลืมฝากติดตามหน่อยเด้อค่ะ เดี๋ยวเอาวางไฟก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวพิจิตรหน่อยเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ บ๊ายบายเด้อจ้า